สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำปูอัดทอดกรอบกันนะคะ นี่ พอดีว่าเปิดตู้เย็นไปแล้วก็ไปเห็นปูอัดมันอยู่ในตู้นะคะ ซึ่งไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ไป search หาในอินเทอร์เน็ตว่าปูอัดเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็เลยไปเจอเมนูปูอัดทอดกรอบกันเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยว่า มันเป็นยังไงมันจะกินได้หรือกินบ่ได้นะคะไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือหลังจากที่เราแยกเป็นชิ้นๆเสร็จแล้วนะคะ นี่จ้ามันจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง มันก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆเด้อจ้าผู้ใดมักชิ้นใหญ่ก็เฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่นะคะ หลังจากที่เราฉีกเสร็จแล้วมันบ่จ้าพอเราฉีกให้มันเป็นเส้นแบบว่าเป็นเส้นฝอยๆเสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ จ้า หลังจากที่เราตากแห้งไปแล้วนะคะ ตากพัดลมไปแล้วเนาะพี่น้องประมาณ 30 นาที มันก็จะแบบแห้งๆแล้วนะคะ เราก็จะใช้ผงทอดกรอบนะคะโรยๆไปเลยเด้อพี่น้องเด้อโรยลงไปโรย แป้งทอดกรอบเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทอดเสร็จแล้วเราก็คลุกๆให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องมันก็จะบ่ติดกัน มันจะได้กรอบๆเนาะเวลาที่เราทำอะ ยามกินมันจะได้แซ่บๆ ปูอัดเราบ่ต้องปรุงรสอีหยังเลยนะคะ เพราะว่าในปูอัดอะมันรสชาติมันแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง นี่คนให้เข้าๆกัน คนให้แป้งมันเข้ากันไปเลย ยามทอดเราก็ค่อยๆแบ่งทอดเอานะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มวันนี้เราจะทำเป็นน้ำจิ้มมาโยวาซาบินะคะ ตัวนี้ก็เป็นมายองเนสกับวาซาบิ
กินเข้ากันนะคะ วาซาบิเข้ามาตำแหน่งเขาก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วแต่คนสิมักหืนหรือบ่มักหืนนะคะ ต่อไปเราจะใส่ มายองเนส ใส่ลงไปเลยจ้ะ
ปกติถ้ากินแบบไม่ทอดนะคะ มันก็จะแบบว่ากินดิบๆ แล้วก็กินใส่ วาซาบิเลย มันก็จะแบบหืนๆดีเนาะ มันเป็นหืนๆดี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่เอาไว้กินเล่นหรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อร่อยปะ กรอบค่ะ ถ้าใครไม่ชอบวาซาบิก็ใส่เฉพาะมายองเนสก็ได้นะคะ น้ำจิ้มอ่ะ
ถ้าใครไม่ชอบมายองเนสต้องใส่น้ำจิ้มไก่บ้านเราแหละ
ก็ได้นะ ก็ได้อยู่ แซ่บ
อย่าลืมกดไลค์เอ้ยไม่ได้กด subscribe ด้วยนะครับ จะไลค์อย่างเดียวเลย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นไร
ไปละบ๊ายบาย
จาง
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย